ถ้าพูดถึงเสือโคร่งเนี่ยก็ถือว่าเป็นสัตว์นักล่าที่อันตรายมากๆในป่านะคะ แต่เป็นไปเป็นมานี่เจอมนุษย์เข้าไปล่า เสือโคร่งนี่จากสัตว์นักล่าจะกลายเป็นว่าจะสูญพันธุ์ซะเองค่ะ ล่าสุดทางการจีนเขาก็เลยมีความพยายามนะคะ ที่จะอนุรักษ์พันธุ์เสือโคร่งเอาไว้แล้วก็พยายามที่จะเพิ่มพันธุ์เสือโคร่งด้วยนะคะ มีโครงการเพาะพันธุ์อย่างเป็นระบบเลย แล้วก็มีการสอนลูกเสือที่เกิดมาใหม่นะคะ ให้พวกมันเนี่ยสามารถกลับไปใช้ชีวิตในป่าตามธรรมชาติได้ด้วยค่ะ
เสือโคร่งไซบีเรีย คือเสือที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก อาศัยอยู่ในแถบไซบีเรียทางภาคตะวันออกของรัสเซีย และทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของจีน มันถูกจัดให้อยู่ในสถานะสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ คาดว่ามีเสือโคร่งไซบีเรียอยู่ตามธรรมชาติไม่ถึง สี่ร้อย ตัว ส่วนในประเทศจีนเหลือเพียง ห้าสิบ ตัวเท่านั้น ทำให้ทางการจีนมีโครงการเพาะพันธุ์เสือโคร่งไซบีเรียเพื่อเพิ่มจำนวนก่อนที่จะปล่อยให้พวกมันกลับคืนสู่ตามธรรมชาติ ที่ศูนย์เพาะพันธุ์เสือในมณฑลเฮยหลงเจียง ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของจีน ที่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ประสบความสำเร็จในการเพาะพันธุ์เสือโคร่งไซบีเรีย ด้วยการเพาะพันธุ์และเลี้ยงดูอย่างเป็นระบบ ทำให้ในปีนี้ที่ศูนย์ได้ให้กำเนิดลูกเสือรวมแล้วกว่า เจ็ดสิบ ตัว การเพาะพันธุ์ลูกเสือโคร่งใช้เทคนิคทางวิทยาศาสตร์เพื่อเก็บข้อมูล ดี เอ็น เอ ของเสือแต่ละตัว เพื่อใช้ตัดสินว่าเสือตัวไหนควรจะผสมพันธุ์กับเสือตัวไหนในอนาคต เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้มีเสือที่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดที่ใกล้ชิดกันเกินไปมาผสมพันธุ์กัน และเพื่อช่วยให้เสือที่เกิดมีความหลากหลายด้านพันธุกรรมมากที่สุด ในส่วนของการเลี้ยงดูลูกเสือเป็นการผสมผสานการเลี้ยงดูจากทั้งแม่เสือและมนุษย์ ลูกเสือควรได้รับนมจากแม่เสือโดยตรง เพราะจะทำให้ลูกเสือมีความแข็งแรงและมีภูมิคุ้มกันต่อโรคได้มากกว่า แม่เสือยังสามารถสอนวิธีการใช้ชีวิตและการระมัดระวังตัวจากสภาพแวดล้อมตามธรรมชาติให้กับลูกเสือได้ด้วย โดยผู้ดูแลจะเตรียมอาหารให้ลูกเสือที่เหมาะสมตามแต่ละช่วงอายุและติดตามพัฒนาการทางร่างกายรวมถึงสุขภาพอย่างใกล้ชิด เมื่อลูกเสือมีอายุครบหนึ่งปี ซึ่งถือว่ามีร่างกายที่ใหญ่โตแล้ว พวกมันจะถูกนำมาดูแลรวมกันในพื้นที่ขนาดใหญ่ ที่ออกแบบให้พวกมันได้เรียนรู้พฤติกรรมตามธรรมชาติ เช่น การล่าเหยื่อด้วยตัวเอง เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะถูกปล่อยให้กลับไปใช้ชีวิตตามธรรมชาติเหมือนเดิม การที่เสือไซบีเรียจะอยู่รอดในธรรมชาติได้ พวกมันต้องล่าสัตว์ใหญ่ เช่นกวางหรือหมูป่า นอกจากนี้ต้องมีอาณาเขตที่กว้างใหญ่ เพราะป่าพื้นที่ หนึ่งพัน ตารางกิโลเมตร อาจมีอาหารเพียงพอสำหรับเสือ สี่ถึงห้า ตัวเท่านั้น ซึ่งการเพิ่มจำนวนของเสือไซบีเรียตามธรรมชาติ ย่อมแสดงให้เห็นถึงความสมบูรณ์ของป่า และในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ก็มีรายงานพบเห็นเสือไซบีเรียในธรรมชาติเพิ่มมากขึ้น